สวัสดี FC ทุกท่านครับโอ้โหเป็นข่าวใหญ่ครับ เป็นข่าวดีเป็นข่าวดีเป็นเรื่องที่ดี เป็นข่าวใหญ่เป็นเรื่องที่ดีที่ลุงช่างกับป้าแปลงผักนะครับ ได้เอาของไปให้ตาชาญยายสมควรถึงบ้านนะครับเอ้ยฝากแม่พี แค่ข่าวพูดผิดครับฝากแม่พี กับฝากแอดเบนซ์นะครับเอาไปให้ถึงบ้านเลย ก็เป็นเรื่องที่ดีครับสิครับเนาะเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่แล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับนะแล้ววันนี้ก็มาถึงก็ มันเป็นน้ำใจนะครับมันเป็นสิ่งที่ต้องทำอ่ะคือเราเป็นลูกนะครับนะ มันเป็นสิ่งที่ต้องทำวันนี้ภาพอะไรหลายๆอย่างมันก็ทำให้เราเห็นชัด นะครับทำให้สังคมเห็นอะไรได้ชัดมากขึ้นว่าสองคนลุงกับป้าเนี่ย จริงๆแล้วเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเป็นคนที่ จิตใจดีแล้วเป็นคนที่ไม่ เคยลืมบุญคุณ พ่อกับแม่ตัวเอง นะครับเป็นสิ่งที่ดีซึ่งผมได้ดูคลิปของแม่พีเมื่อกี้นี้ก็เป็นคลิปที่ผมดูแล้วก็นะก็ซึ้งใจนะครับซึ้งใจแทนตาชาญ กับยายสมควรนะครับที่ลุงกับป้าได้เอา ของฝากไปให้ทุกท่านก็เป็นอะไรที่ดีนะวันนี้มันเป็นอะไรที่ผมดีใจนะ ที่ได้เห็น ภาพเหล่านี้เรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้น ไม่เร็วไม่ช้าไม่เร็วไม่เร็วช้าครับไม่เร็วไม่ช้าเกินไปที่ภาพแบบนี้ที่เราจะเห็นวันนี้ไม่เกิดวันข้างหน้าต้องเกิดให้เราเห็นซึ่งเป็นสิ่งที่ใครหลายคนอาจจะพอใจอาจจะไม่พอใจแต่สำหรับตัวผมพอใจ ในสิ่งที่ลุงช่างกับป้าผักได้ทำลงไปให้กับพ่อกับแม่ ให้กับตากับยายเป็นสิ่งที่ดีครับเป็นสิ่งที่ดีเรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป นะครับเรามาเริ่มต้นใหม่แล้วก็เริ่มนั่นใหม่ทุกวันนี้ทุกอย่างเนี่ย มันทำให้เราเห็นอะไรชัดมากขึ้น นะครับมันทำให้เราเนี่ยเห็นอะไร ชัดมากขึ้นนะครับ และการที่ลุงช่างป้าผักทำแบบนี้นะครับแกทำจากใจ นะครับแกทำออกมาจากใจนะครับเชื่อดีเดี๋ยวก็มีคนเอาไปบิดโดยป้าฝรั่งเศสวันนี้ตื่นเช้าหน่อย เอาไปบิดนะครับเอาไปบิดแน่นอนนะครับนะ ก็เดี๋ยวรอดูครับนะก็มีคนดิ้นแน่นอนมีคนที่ฉายแน่นอนผมได้เห็นคลิปนี้แล้วผมแล้วก็ประทับใจนะครับ อยากให้ FC ดูบางช่วงบางตอนเนาะ รอยยิ้มของพ่อของแม่
ช่าง บ้านเราก็
ทุกท่าน มาสิครับเดี๋ยวไปดูกัน
มันน่ะเจ้าตัวน้อยมันก็ทักเราเด้ เออ
ทักทายแล้ว
ทักทายเรา เออ
อ้าว มา
อ๋อบอกเออ
ไม่ค่อยชัดนะไม่ค่อยชัด
เอ้ย เจ้าตัวเล็ก พอดี
ไม่ค่อยชัด
เริ่ม พอดีแม่เพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นคิดถึง เบสจอยกับอาพลอยก็เลยให้อยู่นี่สักอาทิตย์หนึ่ง เออแล้วค่อยกลับแล้วก็ไปเรียนพิเศษ
อ๋อเรียนพิเศษด้วย
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าปิดเทอมแล้วเหรอ
ปิดแล้วค่ะแต่ก็จะกลับไปเรียนพิเศษ จะตา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นี่
อ๋อ
นี่นี่
นี่ครับพี่ครับนี่ครับ
พอดีวันนี้ก็มีของฝากจากอันนี้ของแอนนะคะแอน
มีอะไร
Family ขนม
แอน Family
จ้าอันนี้ของแอน Family ค่ะ
ได้ไหมเขาไปทักในขอบคุณแอนนะขอบคุณแอน Family นะ
ค่ะ
อะไร
ซาลาเปาขนมจีบ
ขนมจีบ
จ้า
อันนี้ของ
ลุงช่าง
ลุงช่างป้าแตนค่ะ
อืมเฮ้ยเฮ้ย
ป้าแตนลุงช่าง
ลุงช่างมันกำลังจะถามว่าลุงช่างเป็นใครวะ
ฝากมา
โอ้
อ๋อ
ไม่รู้ลุงช่างอีก
เอ
ป้าแตนค่ะฝากมา
อเออ
ก็ของอร่อยเมืองสกลนคร
อืม
ของ
แม่น
อ่า
สกลนคร ขอบคุณ พ่อโอมแม่โอมด้วย เห็นอยู่เมื่อกี้กลับแล้ว
อ่า
เป็นยังไงเนาะ
สบายดี
ผมก็น้ำมันต์อยู่ดีอยู่ว่าเนาะ
อ่า น้องๆ
ค่ะสบายดี
ว่าจะไปหาโอมน้ำมนต์มาหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้มาเนอะ
ไม่ได้มาค่ะ
ไม่ได้มา
แต่ก็ดูในคลิปไม่เห็นก็เลยไม่ไป
โอ้ เออแสดงว่าแอบส่งร้านอยู่เออ
ค่ะ
แอบส่องป้าแตนกับเขาไม่ออกเขาอะไรเขากินอะไรกินโคลาฟิลอะไรนะคอลลาเจนนะ
อ๋อ อ๋อตอนที่ไลฟ์สด
แอบส่องแอบส่อง
อืมค่ะ
เขาเราไม่เห็นหลาน
อ่า
สองหนุ่มไม่ได้มาค่ะ
ก็เลยไม่ไป
โอ้เขามีห้องใหม่แล้วนะตา
เห็นแล้ว
ไปส่องอยู่ไหมเออ
ตาแอบส่องอยู่ตลอดนะครับนี่คือความรักลูกรักหลานนะครับ
เขา ของโอของน้ำมนต์
อ่า
เตียงแม่เขาซื้อทำเตียงทำห้องให้
ค่ะ
สองคนตรงนั้นแหละ
อ่า
แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
เออ
ป้าดีไข้หรือยังป้าแตนดีไข้หรือยัง
กินแล้วค่ะกินก็กลับ
ดีแล้วเนาะ
จ้ะ
นี่ครับสิ
ช่วงนั้นเราเป็นไข้
ดูแล้วก็ประทับใจเนาะดูแล้วก็ประทับใจ
อ๋อ
ค่ะก็
ครับ
โอ้ก็เป็นไข้ด้วยวะ
เข้าไปดูคลิปเต็มได้ช่องแม่พีครับพี่ครับนะช่องแม่พีกกอกนะครับแล้วก็ช่องแอดเบนซ์นะครับสองช่องนะครับ
ดีขึ้นค่ะดี ก็ ดูในคลิป ค่ะ
พอดีไม่ได้เขาแรงกันไม่ได้เปิด
นะครับ
โอ้พอดีได้อาหารแรงพอดี
อ๋อมีกับข้าวเย็นพอดี
จ้าพอดีมันเป็นแหนมพอดีเดสตา
มันเป็นแล้วค่ะกินได้กินได้เลย
จ้า เพราะว่าลุงบอกว่าเอาที่พอดีกินเลยนะแกบอกนะแบบกินได้เลยนะ
ค่ะ
ในส้มอันนี้ก็พอดีมันเป็นแล้ว
อันนี้เลยก็จะกินทุกโบดในนี้นะ
อืม
อันนี้นะมาพี่
<laughs>
<laughs> มานะ
ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะคุณตาก็พอดีเพื่อนฝากมา
โอเค นะ ว่าแต่มา
ตัวนี้น้อยวิ่งไปวิ่งมา
นั่นแหละ อ่า เขาแม่โอมาไม่ป้าแตนมาไม่มีอะไรฝากไม่รู้ว่า
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเสาร์หน้าก็ถ้าไม่
ไม่เปลี่ยนแปลงอะไร
เปลี่ยนแปลงอะไรก็เพื่อนก็มาทุกเสาร์
ค่ะมา
เพื่อนก็มาไลฟ์สดขายของจะตา
ถ้ามาทุกเสาร์หน้ามันมี FC เขาฝากอะไร
อ๋อ เขาฝาก
เขาฝากเงินซื้อหวายให้ป้าแตน
อ
อ๋อค่ะ
ื ม จ้ะ
200
ค่ะเดี๋ยวต้องรอดูเสาร์หน้านะคะ
ก็ไม่
ไปคุยกับย่าซีว่า พอไปถามมากลับแล้วว่าย่าซีไปจำปาดงแล้ว
เออค่อยไม่รู้ถ้า
นี่นะครับ มันก็เป็นภาพที่ประทับใจเนาะทุกคน วันที่เรารอคอยไปดูคลิปเต็มได้ในช่องแม่พีกกอกนะครับนะครับ ตาชาญอึ้งเลยว่าลุงช่างคือใคร <laughs> เราชาญ FC ครับตาชาญถึงกับอึ้งเลยนะว่าลุงช่างใคร นี่ครับเป็นภาพที่ประทับใจครับไปดูคลิปเต็มได้ในช่องของแม่พีกกอกแล้วก็แอดเบนซ์กกอกทุกท่านครับ ไปดู ไปนั่งกันได้ครับ ไปรับชมกันได้นะครับนะ ก็เป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็เป็นอะไรที่ วันที่ FC รอคอยก็มาถึงนะครับ แล้วก็วันที่หลายคน รอคอยก็มาถึง แล้วก็เป็นวันที่ใครหลายคนไม่อยากให้มาถึงก็มี เพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีครับ มันเป็นสิ่งที่ดีคือทำให้สังคมไม่รู้ว่าลุงช่างกับป้าเป็นผักเป็นคนที่กตัญญู ถึงจะเป็น พ่อตากับแม่ยายนะครับ ถึงจะเป็นพ่อตากับแม่ยายแกก็ ยังรักและเคารพเสมอ แต่บางครั้งด้วยเนื่องด้วยสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะเข้าไปตรงนั้นได้ แต่ถ้ามันถึงเวลาแล้วนะครับ มันถึงเวลาแล้ว มันก็ต้องเข้าไป นะครับ อย่างวันนี้แกอาจจะไม่ได้เข้าไปแกอาจจะฝากของไป แต่ผมเชื่อว่าถ้าถึงเวลาปุ๊บนะแกต้องเข้าไป คุยยังไงก็เป็นพ่อเป็นแม่นะครับนะนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ เป็นสิ่งที่ประทับใจนะครับ ดูแล้วก็ดีใจครับ ดีใจแทนตาชาญอย่างสมควรเนาะดีใจมากๆที่ได้เห็นภาพนี้ นะครับ ได้เห็นภาพนี้ก็ดีใจแทนนะครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะก็ฝากอุดหนุนสินค้า ลุงช่างป้าไปผักด้วยนะครับนะ สินค้าทุกตัวนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ลุงช่างป้าผักได้ทำดีต่อไปครับนี่ครับ นี่คือลูกที่ดีเนาะ ก็มันแตกต่างไหมครับ เราเห็นอะไรหลายๆอย่าง มันจะเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้น นะครับหลายๆคนก็ อาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบ ก็อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของทุกท่าน แต่ในเมื่อเวลามาถึงเราก็ต้องเข้าใจ ครับตาชาญยายคุณก็เป็นพ่อแม่ของป้าเราก็ต้องแยกแยะตรงนี้ให้ได้ นะครับ เราต้องแยกแยะให้ได้โอเคสิครับนะคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับนะก็เป็นสิ่งที่ดีๆครับที่ลุงช่างได้ทำแล้วก็ป้ายผักได้ทำในวันนี้ครับขอชื่นชมครับจากใจครับ